โดยครั้งนี้มีชาวญี่ปุ่นเข้าร่วมปฏิบัติธรรมทั้งหมด สิบแปด ท่าน ซึ่งในรุ่นนี้มีบางท่านที่เดินทางมาจากฮอกไกโด เพื่อมาร่วมปฏิบัติธรรมถึงโตชิงิ โดยการปั่นจักรยานมา ซึ่งสร้างความอัศจรรย์ใจให้กับเพื่อนๆและพระอาจารย์เป็นอย่างมาก และหลายๆท่านได้รับการบอกเล่าจากผู้ที่เคยมาร่วมปฏิบัติธรรมแล้วว่า เมื่อมาร่วมปฏิบัติธรรมที่วัดป่าธรรมกายนานาชาติโตชิงิแห่งนี้ แล้วได้รับความสุข ความสงบ จึงได้ตัดสินใจมาร่วมโครงการนี้ ทำให้บรรยากาศในการปฏิบัติธรรมเป็นไปด้วยความอบอุ่นและคุ้นเคย โดยทุกท่านได้ร่วมกันนั่งสมาธิและเดินสมาธิ วันละ หก ชั่วโมงอย่างง่ายๆ สบายๆ และการมาร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้หลายท่านนั่งสมาธิได้อย่างมีความสุข จึงได้นั่งสมาธิต่อจนถึงเที่ยงคืน และรู้สึกว่าเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ส่วนอีกท่านกล่าวว่า นั่งสมาธิดีมากในรอบค่ำ โดยปล่อยใจตามเสียงนำนั่งของพระอาจารย์ ด้วยการปรับร่างกายให้สบาย ปล่อยใจให้สบายสบายอย่างมีความสุข จนมีความรู้สึกว่าร่างกายเบาสบาย ใจก็เบาสบายตลอดทั้งรอบของการนั่งสมาธิ ครั้งนี้ถือว่าเป็นการได้โบนัสสำหรับชีวิตเลยก็ว่าได้ ไม่เคยรู้สึกมีความสุขอย่างนี้มาก่อน Amazing มากสำหรับการปฏิบัติธรรมที่นี่ค่ะ